เชลซีเหรอ เธอหมายความว่ายังไง
ก็เจคอบบอกฉัน
ฉันยังไม่ได้เจอเขาด้วยซ้ำ
อะไรของเธอเนี่ย
เธอคิดว่าฉันโง่ขนาดนั้นเลยเหรอเบ็กกี้ ก็เธอนั่นแหละที่ปล่อยข่าวลือเรื่องฉัน นี่โทรศัพท์เธอ โทรหาเขาซะ
อย่ามาสั่งฉันนะ
โทรสิ ฉันอยากได้ยินจากปากเขา
ฉันแค่เป็นห่วงเธอนะ ฉันจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะ
โทรหาเขา
ฉันแค่เป็นห่วงเธอนะเธอพูดว่าอะไรนะเป็นอะไรของเธอเนี่ย
ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด อะไรของเธอ ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น
ฉันก็แค่เป็นห่วงเธอ
พอแค่นั้นแหละ ผมว่าคุณ ไม่เหมาะกับบทนี้ ช่วยทำให้มันดูเหมือนขาดความมั่นใจ ดูอ่อนแอกว่านี้หน่อยได้ไหม
คือฉันยังแสดงไม่จบนะคะ
แต่มันดูไม่เข้ากับคุณเลย
เธอจะไปไหนของเธอ
ไปจากนี่
จะไปเหรอ ที่ไหนล่ะ
ใช่ ที่ไหนก็ได้ที่ไกลๆจากเธอ
เธอมีที่ไปหรือไง ไม่มีฉันเธอก็ไม่มีอะไรเลย จีเซล เธอไม่กล้าหรอก นี่ไม่ใช่เธอ
นี่ไม่ใช่คุณ
นี่แหละฉัน